สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแรง ลมแรงแรงเบิ่งพี่น้อง ลมหนาว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตก แต่ว่าหนาวพี่น้อง ตั้งแต่เช้ามานี่ฝน โอ้บ่แม่นฝนแหม มันครึ้มมันลมหนาวเย็นจ้อยจ้อย ยายทองก็สิพาพี่น้องชมสารพัดนี่ล่ะ ได้ปลาไปยามปลา โอ๊ยปลาเต้นนั่นเห็นบ่พี่น้อง ปลาค่อน้อย น่ะฮะฮะเต้นดีคักฝนสิตก ปิดไว้ก่อน พาพี่น้องมากินมันพร้าวกำลังต้มพี่น้อง มันพร้าวสุกแล้วล่ะพี่น้องต้มมาดนล่ะ ต้มมาดนแล้วพี่น้อง สุกแล้วก็พาพี่น้องกินจ้ะพี่น้อง มาเด้อไผอยาก มันพร้าว มันพร้าว สุกแล้วจ้ะพี่น้อง มันพร้าวหัวเดียวเด้พี่น้องเบิ่งยายทองสิเฮ็ดให้เบิ่ง หัวเดียว นี่ นี่ทางหัวทางหางทางอันนี่มัน ขุดมันมือบาด ก็จะบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น นี่หางมัน เนี่ยพี่น้อง หัวเดียวเด้ เนี่ย หัวเดียวพี่น้อง นี่ หัวเดียว ที่ยายทองปลูกยายทองบ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้องบ่ได้ซื้อ ยายทองปลูก มันแตก มันดินมันแข็งมันแตก ยายทองก็เอามาต้มต้มเปื่อยผุดีขนาดเลยพี่น้องนี่เบิ่งยายทองก็จะหั่นให้เบิ่ง ยายทองก็จะพาให้พี่น้องเบิ่ง ยายทองมักกินพี่น้อง อืมสุกดีขนาดเหนียวผุคัก เอ้ยเฮ็ดหวานคือจะแซ่บ อืม พี่น้อง มันพร้าวนะคะ เนี่ย ฮ้อนมือ ขุดมันนะ มีดบาดอันเสียม พี่น้อง มันจะปอกออกแบบนี้แหละพี่น้องนี่ ว่ามันมันนี่มันจะออกหวานหวานจักหน่อยพี่น้อง เนี่ย จะออกหวานหวานให้มันเย็นแล้วมันจะนุ่ม มันจะออกหวาน นี่เลย นี่พี่น้อง เนี่ย หัวหนึ่งเลยพี่น้องเหนียวนบนบกันมันกันมันเย็นแล้วมันจะเหนียวนบนบเลยพี่น้องนี่ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องนี่ มันพร้าวแซ่บ หอม เอาเด้อพี่น้องมาเด้อไผอยากเฮ็ดหวานนี่โอ้ยเหนียวนบนบเลยพี่น้องนี่กำลังเหนียว มัน กำลังเหนียว เนี่ยผุคันมันเย็นแล้วมันจะเหนียวนุ่ม อืม ออกหวานหวานพี่น้องมันมัน มันทุกมันนี่ กันถึงกันน้ำมันบ่ดิด ต้มหมดมือก็บ่บ่บ่เปื่อยเด้พี่น้องนี่ยายทองต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละเพราะว่ายายทองบ่ผ่านะยายทองกับตัดหัวต้มเลย ย่านมันอมน้ำมึงพี่น้องผุดีขนาดเลย อืม เหนียว เหนียวนุ่ม ปลูกเองกินเองจ้ะพี่น้อง อืม มันแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ ไปละจ้ะพี่น้องแค่นี้ละพ้อกันคลิปต่อไปเอิ้นพี่น้องมากิน มันพร้าวนำกันปลูกเองกินเองนักเลงพอจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บหวาน อืม หัวเดียวอืม ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย